ให้พวกเราทุกคน พากันตั้งใจปรารภความเพียร ในทุกๆวัน อย่าพากันประมาท วันและคืนก็ผ่านพ้นไป วันนี้เราทำอะไรกันอยู่ ในแต่ละวันแต่ละคืนนั้น ต้องให้พยายามมีสติ ตามดูแลรักษาจิตใจเรา อยู่ทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนหรือทำอะไร ก็มีสติ กำกับรักษาใจเราไป อารมณ์ต่างๆซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรา จะเป็นความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจ ความทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจของเรา ต้องมีสติมีปัญญาเฝ้าดูแลรักษาจิตใจเราอยู่เสมอ ในทุกๆอิริยาบถ บางครั้งจิตใจเราฟุ้งซ่าน ไปกับเรื่องอารมณ์ทั้งหลาย หลงไปกับอารมณ์ทั้งหลาย จะเป็นอารมณ์ทางโลกก็ดี ความฟุ้งซ่านต่างๆความกังวลใจต่างๆก็ดี พึงมีสติกำหนดกรรมฐาน ที่เราบำเพ็ญภาวนา เพื่อที่จะละความฟุ้งซ่านทั้งหลายออกไปจากใจของเรา ถ้าเรามีสติทำสมาธิอยู่เสมอ จะกำหนดดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ หรือบริกรรมภาวนาว่าพุทโธ หรือกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเรา เรากำหนดสติทำสมาธิ ตัดลมอยู่เสมอ ใจของเรานั้นจึงจะค่อยๆมีความสงบ เยือกเย็นขึ้นมาบ้าง เพราะฉะนั้นการกระทำความเพียร ในการที่จะทำสมาธิภาวนา จึงจำเป็นที่จะต้องกระทำให้ต่อเนื่องในทุกๆวัน เมื่อเรามีโอกาสมีเวลาว่างเมื่อไหร่ เราก็หาโอกาส เวลาในการที่จะปรารภความเพียร ภายในใจเราอยู่เสมอ ถึงแม้ว่า ทำกิจวัตรส่วนรวมก็ตาม เราก็มีสติกำกับดูจิตใจเราไป เมื่อกิเลสเกิดขึ้น เมื่ออารมณ์เกิดขึ้น ก็หาอุบายปัญญาพิจารณาละออกไป หรือกำหนดกรรมฐาน กำหนดสมาธิที่จะตัดอารมณ์นั้นออกไปอยู่เสมอๆ ทำจิตของเรานั้นให้ว่างจากอารมณ์ ถึงแม้ว่าในเบื้องต้นนั้นจะเป็นความยากลำบาก ในการที่จะทำสติทำสมาธิให้ต่อเนื่องก็ตาม แต่ก็ไม่เหลือวิสัยของคนเราในการที่จะปรารภความเพียรเพื่อที่จะแผดเผากิเลสภายในใจของเรา เพราะฉะนั้นความฟุ้งซ่านอารมณ์ซึ่งเป็นอดีตก็ดี อารมณ์ปรุงแต่งไปในอนาคตก็ดี เราต้องมีสติรู้เท่าทัน อารมณ์ทั้งหลายอันเป็นเหตุที่ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความเศร้าหมอง มีความทุกข์ใจเกิดขึ้น เราก็ต้องหาทางที่จะพิจารณาละอารมณ์นั้นออกไป หรือตัดอารมณ์นั้นออกไปให้ได้ ครูบาอาจารย์ของเรานั้นจึงให้พยายามที่จะปรารภความเพียรหรือบำเพ็ญภาวนาในทุกๆวัน ถ้าเรารู้จักการกำหนดสติในทุกๆอิริยาบถ ตามรักษาจิตของเราไปทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิต เมื่อเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิต อารมณ์อันใดเป็นกิเลส เราก็หาทางหาอุบายที่จะละอารมณ์นั้นออกไป ละความทุกข์ออกไปในขณะจิตนั้น ถ้าอุบายปัญญาไม่เพียงพอ เราก็กำหนดทำสมาธิภาวนา เพื่อที่จะทำให้จิตมีกำลังเกิดขึ้น จะได้มีสติปัญญามาพิจารณาในภายหลัง เมื่อเราปรารภความเพียรแบบนี้อยู่ทุกๆวัน สมาธิก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้น ความสงบความเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้น ความสงบความเยือกเย็นใจ ก็จะทำให้จิตใจของเรานั้น มีเครื่องอยู่ มีความอบอุ่นภายในใจของเรา มีเครื่องอยู่ด้วยศีลด้วยสมาธิเกิดขึ้น แต่กิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานั้น ยังไม่ได้ดับลงไป ยังมีอยู่ตราบใดก็ตาม เราจะต้องหาทางที่จะทำลาย หรือละกิเลสออกไปจากจิตใจของเราให้ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำจิตให้สงบ เมื่อเราออกมาอยู่ในอิริยาบถทั่วไป ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จะเกิดกิเลสเกิดความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นก็ตาม สติปัญญาต้องรู้เท่าทันอารมณ์นั้น หาอุบายปัญญาพิจารณาละอารมณ์ต่างๆออกไปจากใจของเราอยู่เสมอๆ จะเป็นอารมณ์ความโลภก็ดี ก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของปัจจัยทั้งสี่หรือของวัตถุธาตุทั้งหลาย จะเป็นอารมณ์แห่งความโกรธก็ดี ความไม่พอใจก็ดี ก็ต้องมีสติมีปัญญาเจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกัน หาอุบายอย่างไรก็ได้ ซึ่งเป็นอุบายที่จิตใจเราจะผลิตขึ้นมาด้วยสติปัญญา ที่จะผลิตอุบายปัญญาขึ้นมาในการที่จะละอารมณ์ต่างๆออกไปจากจิตใจเรา ให้มีสติปัญญารู้เท่าทันอารมณ์นั้นๆไม่ใช่ว่าปล่อยกิเลสให้ครอบงำจิตใจของเราไป เพราะกิเลสถ้าครอบงำจิตใจของเราแล้วจิตของเราก็ตกอยู่ ภายใต้อำนาจของความโลภความโกรธความหลง เพราะฉะนั้นเราต้องผลิตอุบายปัญญาให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะเอาชนะกิเลสให้ได้ ในเบื้องต้นนั้นกิเลสอย่างหยาบก็คือความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจ อันเกิดขึ้นเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนนอนแข็ง กิเลสหรืออารมณ์ทั้งหลายก็เกิดขึ้นที่ใจ ถ้าเราสติมาจดจ่อดูใจของเราเนี่ย เราก็จะเห็นอาการของจิตเห็นอารมณ์ของกิเลส อุบายปัญญาก็จะเกิดขึ้น ในการที่จะพิจารณาละอารมณ์ต่างๆให้บรรเทาบางลงไป ถ้าอุบายปัญญาต่างๆไม่เพียงพอ เราก็ต้องกำหนดสติทำสมาธิแต่เพียงอย่างเดียวก่อนในเบื้องต้น ปรารภความเพียรเดินโยกมให้มากนั่งสมาธิให้มาก ทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อเราทำความเพียรบ่อยๆสมาธิก็ย่อมเกิดขึ้น จิตใจของเรานี้ก็เป็นหนึ่งเป็นเอกตารมณ์เป็นเอกตาจิต คือจิตเป็นหนึ่งมีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรม คือว่า มีสติ อยู่ในปัจจุบันหมายถึงว่าอารมณ์อะไรเกิดขึ้นในใจของเราในขณะจิตนั้น เราจะเห็นอารมณ์นั้น เห็นอาการของจิตเหล่านั้น แล้วก็จะมีอุบายปัญญาพิจารณาละอารมณ์นั้นออกไปอยู่เสมอๆแต่อารมณ์ทั้งหลาย ซึ่งเกิดขึ้น ในแต่ละวันนั้น เมื่อสติปัญญาพิจารณาละออกไปก็ตาม อารมณ์นี้ดับไป เดี๋ยวอารมณ์อีกอย่างก็เกิดขึ้น เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง สติปัญญาซึ่งจดจ่อ ดูจิตใจของเราและหาอุบายปัญญาที่จะพิจารณา ละอารมณ์ออกไปทุกๆขณะจิตก็ตาม อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ยังมีอยู่ภายในใจของเรา ไม่จบสิ้นไป มีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป บางครั้งจิตใจเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายว่าเป็นตัวตนของเราว่าเป็นจิตใจของเราจิตใจของเรานั้นจึงเป็นทุกข์อยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นท่านจึงให้มีสติมีปัญญาพิจารณาปล่อยวางอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ให้จิตเป็นกลางอยู่เสมอ แต่การที่จะทำลายกิเลสหรือละกิเลส ในเบื้องต้นนั้น ท่านให้ย้อนกลับมาดูต้นตอต้นเหตุของกิเลส ซึ่งพวกเราทุกคนก็ได้ยินได้ฟัง กันมาตลอด เรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น มีสองอย่างเท่านั้นคือเรื่องของการพิจารณาร่างกาย หรือเรื่องของการพิจารณาจิต ในเบื้องต้นนั้นให้ย้อนกลับมาดูร่างกายของเรานี้ ซึ่งจิตของเรานั้นมีความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวตน ของเราอยู่เสมอๆภายในใจของเรา จิตนี้มีอุปทาน ยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน ความทุกข์ทั้งหลายจึงเกิดขึ้นความโลภความโกรธ ราคะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายจึงเกิดขึ้น เพราะจิตนี้มีความยึดถือในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงให้มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายอันนี้ ในเบื้องต้นนั้น เราก็จะพิจารณา ส่วนละเอียดอาจจะไม่เห็นท่านจึงให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง หรือพิจารณาอาการ32อาการภายนอก ซึ่งเห็นได้ง่าย จะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่ง ของร่างกายเราก็ได้ ก็ต้องยกขึ้นมาพิจารณา ให้เห็นเป็นปฏิกูล หรือพิจารณาสภาพกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐาน แล้วแต่สติปัญญาของแต่ละบุคคล แต่ในเบื้องต้นนั้นโดยส่วนมาก สติปัญญาซึ่งจะพิจารณาร่างกายโดยแยบคายนั้นก็เห็นได้ยาก ถ้าสติปัญญายกร่างกายขึ้นมาพิจารณา จิตใจไม่เกิดความสลดสังเวชไม่เกิดปิติ ไม่เกิดความเชื่อว่าร่างกายนี้ เป็นปฏิกูลหรือเป็นของไม่เที่ยงนั้น พึงย้อนกลับมาทำสมาธิภาวนาให้จิตใจสงบเสียก่อน ทำจิตให้สงบในการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ปรารภความเพียรทำความเพียรให้ต่อเนื่อง เมื่อจิตสงบแล้ว เมื่อจิตจะถอนจากความสงบเช่นเรานั่งสมาธิ กำหนดสติกำหนดสมาธิอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนา เมื่อจิตสงบ เกิดปิติเกิดความสุขเกิดอุเบกขาเกิดขึ้นจิตเป็นหนึ่ง เมื่อจิตจะถอนออกจากความสงบวันนั้น เริ่มมีความรู้สึกนึกคิด แทนที่จะไปคิดเรื่องอื่นเราก็ยกร่างกายเรานี้ขึ้นมาพิจารณา ให้เห็นสภาวะความจริงของผมว่าเป็นเช่นไร พิจารณาเห็นสภาวะความจริงของหนังที่หุ้มห่อร่างกายเรานั้นว่าเป็นเช่นไร พิจารณาเห็นโครงกระดูกในร่างกายเรานั้น ว่าเป็นเช่นไร พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ความเป็นว่าสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติในร่างกายเรานี้ และแต่สติปัญญาของแต่ละบุคคลจะพิจารณา อนุโลมหรือปฏิโลมก็แล้วแต่อุบายแยบคายที่จะเกิดขึ้น ในเบื้องต้นนั้นก็ท่านก็ให้พิจารณาไล่ไปทีละส่วน พิจารณาผมก็พิจารณาเห็นเป็นของปฏิกูล พิจารณาหนังก็พิจารณาเห็นเป็นปฏิกูลเป็นของไม่สะอาด เมื่อลอกหนังออกแล้วก็มีแต่น้ำเลือดน้ำเหลือง หรือจะพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายเราก็ได้ จะเป็นโครงกระดูก ก็ย่อมแตกสลายลงไป บางครั้งถ้าเรามีนิมิตอสุภกรรมฐานปรากฏ ก็อาจจะใช้สติปัญญาเพ่ง ดูภาพนิมิตนั้น และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอสุภะนั้น ให้แตกทำลายลงไปเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ สติซึ่งปัญญาซึ่งพิจารณาเช่นนี้อยู่เสมอๆจะทำให้จิตใจเรานั้นคลายจากความยึดมั่นคลายจากความหลงในร่างกายตน ในร่างกายบุคคลอื่นทีเล็กทีน้อย เมื่อออกจากสมาธิมาแล้ว จิตใจเราก็จะมีความสงบเยือกเย็นจิตของเราก็จะเป็นกลาง เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง บางครั้งจิตใจเราก็ไม่หวั่นไหวสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน แม้เพียงชั่วคราวก็ยังดีมีสติ มีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรม ถ้าเกิดกิเลสขึ้นคราวใดคืออารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา จะเป็นความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจก็ดี สติปัญญาก็เข้าไปพิจารณาอีก ละวางอารมณ์ต่างๆออกไปจากใจอีก แล้วก็พักจิตอยู่ในความสงบนั้น เมื่อจิตพักอยู่ในความสงบ พอสมควรก็ยกร่างกายเหล่านี้ขึ้นมาพิจารณาอยู่เสมอๆพิจารณาซ้ำๆซากๆจนจิตของเราเห็นชัดขึ้นภายในจิตใจของเรา ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตน จิตจึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายบุคคลอื่นได้ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายได้ ในเบื้องต้นนั้นการพิจารณากายคตาสติหรืออสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐาน ที่พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จึงเป็นหนทางดำเนินไป เป็นประตูแห่งมรรคผลนิพพานในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาร่างกายของเรานี่แหละ ให้เห็นตามความเป็นจริง หรือพิจารณาอารมณ์ภายในใจของเราเนี่ยสลับกันไป เราก็จะเห็นประจักษ์ขึ้นที่ใจของเราเอง เมื่อพิจารณาเห็นชัดขึ้นก็จะมีความเชื่อมั่นในศีลในสมาธิในปัญญา ในหนทางดำเนินว่า มรรคปฏิปทาคือศีลสมาธิปัญญาเป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ได้จริง เมื่อเราเห็นธรรมในเบื้องต้น คือว่าเราเห็นว่าร่างกายเรานี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ ร่างกายนี้สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ มีความเกิดขึ้นแล้วก็ยังมีความแตกสลายลงไป ถ้าเห็นเช่นนี้จิตใจเราก็มีหลักเกณฑ์ มีหลักในการประพฤติบัติธรรม เจริญในศีลในสมาธิในปัญญาต่อไป พิจารณาร่างกายกับพิจารณาลมภายในจิตใจเหล่านี้ส่วนละเอียดต่อไปเนี่ยสลับกันไป เพราะการพิจารณา ในลำดับต่อไปก็พิจารณาที่เดิมเลยล่ะพิจารณาร่างกายของเรา ที่ละเอียดขึ้นไปให้เห็นความจริงชัดขึ้นไป พิจารณาอารมณ์ซึ่งจิตมีความยึดมั่นถือมั่น ในความโลภในความโกรธในความหลงส่วนละเอียดนั้นเราก็พิจารณาไปเรื่อยๆเมื่อพิจารณาเห็นจิตใจเราก็จะปล่อยวางจากความโลภความโกรธทีเล็กทีน้อยเอง เมื่อพิจารณาร่างกายเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน จิตของเราก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ส่วนกลางขึ้นมา หรือส่วนละเอียดขึ้นมาหรือในที่สุด เห็นชัดว่าร่างกายนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุธรรมชาติ หาใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ จึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยสิ้นเชิง ความโลภก็ดับลงไปความโกรธก็ดับลงไป ความหลงในกายตนนี้ก็ดับลงไป วัตถุธาตุทั้งหลายก็สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติแผ่นดินทั้งโลกนี้ก็เหมือนกันหมด สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ เป็นแต่เพียงความว่างเท่านั้น อันนี้ว่างแต่ภายนอกนี่ แต่จิตใจเรานั้นก็ว่างจากความโลภความโกรธความหลงในกายตน ถึงแม้มีกิเลสส่วนละเอียดอยู่จิตใจเราก็มีความสบายมีความสงบเยือกเย็นในระดับหนึ่งพอสมควร เพราะฉะนั้นการกระทำความเพียร จะต้องปรารภความเพียรทุกๆวันรู้จักควบคุมจิตใจของเรานั้น ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย หาอุบายให้เกิดศรัทธาในการปรารภความเพียรอยู่เสมอทุกๆวัน เราต้องรู้จักฝืนรู้จักอดทนฝืนต่อความขี้เกียจ ฝืนต่อความ หนาวความร้อน ฝืนในการประพฤติบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา มีสติสำรวมจิตใจเราอยู่เสมอ เฝ้าดูจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องไปสนใจในจริยาของบุคคลอื่น จิตของใครก็รักษาจิตของตัวเองเราก็รักษาจิตเราดูแลรักษาจิตใจของเราไป อารมณ์อะไรเกิดขึ้นกิเลสเกิดขึ้นเราจึงจะรู้จัก สำรวมจิตใจเราอยู่เสมออย่าให้กิเลส มาครอบงำจิตใจเราอย่าให้ความโลภความโกรธ ความหลงครอบงำจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะต้องพลิกจิตของเราด้วยการปรารภความเพียรอยู่เสมอ รู้จักฝืนในการประพฤติบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ เป็นภาษิตขององค์หลวงพ่อชาท่านสอนไว้ เราจะต้องยึดหลักพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง ยึดหลักครูบาอาจารย์เป็นแบบอย่าง พยายามระลึกถึงครูบาอาจารย์ว่าท่านดำเนินมาแบบไหน ท่านจึงได้รู้ธรรมเห็นธรรม ท่านปรารภความเพียรกันขนาดไหน แล้วเรานั้นปรารภความเพียรขนาดไหน ทำความเพียรให้ถึงพร้อมหรือยังในแต่ละวันแต่ละคืน เรานอนมากเกินไปหรือเปล่าฉันมากเกินไปหรือเปล่า ทำความเพียรน้อยเกินไปหรือไม่หรือเปล่า ถ้าเราทำความเพียรน้อยไปสมาธิก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามที่จะ รู้จักควบคุมจิตใจของเราแบ่งเวลาในแต่ละวัน เป็นหน้าที่การงานของพระเราเลยในทุกๆวัน ความจริงนั้นการบวชเข้ามาเนี่ย เรามีเวลาว่างมาก ทำกิจวัตรส่วนรวมนั้นก็เป็นเวลาเพียงไม่มากเท่าไหร่ในแต่ละวัน เวลาในการที่เราอยู่ส่วนตัวในการปรารภความเพียรเรามีตลอดเวลา ถ้าเรารู้จักมีสติ ตามกำกับดูแลรักษาจิตใจเราไปตลอด จะปรารภความเพียรในการเดินจงกรมนั่งสมาธิในแต่ละวันแต่ละคืนนั้น ให้กระทำให้มากเจริญให้มาก ต้องบังคับ ควบคุมจิตใจเรานั้นฝืนในการประพฤติบัติในการเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่เสมอ ทำให้สมาธิเกิดขึ้นให้ได้ เมื่อสมาธิยังไม่เกิดขึ้นตราบใดก็จะไม่คลายความเพียร เมื่อเราปรารภความเพียรอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้มากเจริญให้มากสมาธิก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้น จิตใจมีความสงบเยือกเย็น มีสติมีสมาธิตั้งมั่น ก็ใช้สติปัญญา ยกร่างกายนี้ขึ้นมาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน มีสติมีปัญญาพิจารณาในอารมณ์ภายในจิตใจของเรา อันมีความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายเนี่ยเอาสติมาปัญญา ยกขึ้นมาพิจารณาแก้ไขกิเลสให้ออกไปจากใจของเราทุกๆขณะจิต ถ้าเราพยายามที่จะทำเช่นนี้หรือปรารภความเพียรเช่นนี้อยู่เสมอๆในทุกๆวัน จิตของเรานั้นก็จะมีความสงบเยือกเย็นด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนพึงพยายามสำรวมจิตใจของเราปรารภความเพียรในทุกๆวันอย่าท้อถอยหาอุบาย ให้เกิดศรัทธาความเพียรอยู่เสมอๆใจของเรานั้นก็จะมีความสงบเยือกเย็นทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ธัมมโอวาทกถาสาธุปาลังกัสสามะเส สาธุ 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 อนุโมทามิ
เป็นยังไงมุขวัด ดีไหมคุณข้าว
ถือว่าดีครับ ทำไม่ดีที่สุดแต่ก็ถือว่า สอน ดี
ก็พยายามสำรวมต่อไปนะ
ครับ
สำรวมสติ ให้ต่อเนื่องต่อไป คุณละพีล่ะเป็นไง
ดี
พยายามสำรวม จิตใจของเราทุกๆวันนะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ตั้งใจสำรวมมีสติ ตามรักษาจิตของเราตลอดทั้งวัน จนกระทั่งถึงเวลาจำวัด ทำอย่างนี้ทุกๆวัน อย่าให้กิเลส เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมาก็พยายามหาทาง ที่จะทำลายที่จะละกิเลสออกจากใจของเรา อยู่ตลอดเวลาทุกๆคน ตอนนี้ก็เหมือนเข้าพรรษาของเราแล้วนะ ตั้งแต่ประชุมมาก็เหมือนเข้าพรรษาแล้ว มีกิจการงาน ต่างๆก็น้อยลงไปภายนอก เราก็ต้องค่อยๆสำรวมจิตใจเราไป ทุกๆวัน กว่าจะเข้าพรรษาตามสมมติจริงก็พร้อมหมดทุกอย่าง นี่จึงกำหนดเข้าพรรษากำหนด มาประชุมกันก่อนเข้าพรรษา2 เดือน ก็เพื่อให้ ปรับตัวเองให้เข้ากับหมู่คณะหรือข้อวัดปฏิบัติ แล้วก็จะได้เจริญใน การบำเพ็ญภาวนาให้มาก ใครมีปัญหาเรื่องการภาวนาบ้าง ภาษาที่โคเป็นไงบ้างอยู่ที่นี่ภาวนาเป็นไง ภาวนาดีไหมอยู่ที่นี่
อืม อืม
ฮะ
อืม อืม อืม
สุธรรมโมดีขึ้นหรือยัง
มันไม่ค่อยมีปัญหาแต่ก็ ดูเหมือนกับพอจะดีขึ้นนิดหน่อย
ผู้ชงเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นครับอาจารย์ แต่ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ แล้วแต่ความสม่ำเสมอของตัวเองครับ
พยายามสังเกตดู หาปฏิปทาที่สม่ำเสมอให้ได้
ครับ
สังเกตดูตรงไหนมากเกินไปตรงไหนน้อยเกินไป หลักใหญ่ๆก็คือการนอนเนี่ย หาเวลา พักผ่อนขนาดไหนยิ่งพอดี เวลามันมีอยู่3หลักนะ เวลาเรื่องการนอน นอนขนาดไหนไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปสำหรับตัวเรา เรื่องการฉัน ฉันขนาดไหน ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปพอดีกับการทำความเพียร เรื่องการปรารภความเพียรทำความเพียรขนาดไหน สมาธิยังเกิดขึ้น3อย่างนี้ มันต้องสมดุลกัน แต่โดยปกติแล้วครูบาอาจารย์นั่น จำวัดแต่ก่อนนั้นส่วนใหญ่ก็4 ชั่วโมงโดยปกติส่วนมาก4 ชั่วโมงนอกนั้นเป็นเวลาทำความเพียร แต่ถ้าเราใหม่ๆไม่ไหวก็อาจจะ5 ชั่วโมง แล้วนอกนั้นก็เป็นเวลาทำความเพียร ก็ต้องดู ความเหมาะ ความพอเหมาะพอดี ของแต่ละบุคคล แต่ให้เอาสมาธิ เป็นหลัก ว่าทำอย่างไรสมาธิจึงเกิดขึ้น คอยสังเกตดูก็จะรู้จักปฏิปทาเจ้าของว่า ทำขนาดไหน สมาธิจึงเกิดขึ้นปัญญาจึงเกิดขึ้น รู้จักเพิ่มรู้จักลดในแต่ละอย่างเอง คุณหนึ่งเป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึกว่า ต้องปรับอะไรหลายๆอย่างครับเหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มปฏิบัติจริงๆจังๆครับ ก็กำลังหาความ พอดีอยู่ครับ ทั้งเรื่องร่างกายและเรื่องจิตครับ ก็รู้สึกพอใจมากครับ
ก็พยายามปรับ ให้เข้ากับ สถานที่ข้อวัดปฏิบัติ ปรับจิตของเรา ให้ ดำเนินไปได้ด้วยดี หาปฏิปทา ที่สม่ำเสมอให้ได้ ความเพียรต้องทำทุกๆวัน แบ่งเวลาเดินจงกรมนั่งสมาธิ ไม่บ่ายก็ต้องบังคับก่อน ทำทุกวัน ถึงเวลาก็ต้องเข้าที่เดินจงกรม ถึงเวลาก็ต้องนั่งสมาธิ จะสงบก็ทำไม่สงบก็ทำ ทำอยู่อย่างนั้น ทำไปบ่อยๆ ทำให้มากเจริญให้มากก็สงบขึ้นมาเอง ใครมีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็จะเลิกประชุม